สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป หกทับสอง ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะเราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ในชื่อว่าหินในท้องถิ่นนะคะนักเรียนเนาะในเรื่องของหินและการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกหรือหินในท้องถิ่นเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะก็เป็นหนึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ออกข้อสอบด้วยนะคะนักเรียนข้อสอบกลางเนี่ยจะออกทุกหน่วยการเรียนรู้เลยซึ่งในเรื่องของหินเนี่ยนะคะนักเรียนก็ค่อนข้างที่จะได้คะแนนในส่วนนี้น้อยนะคะนักเรียนเพราะว่านักเรียนเนี่ยเกิดความสับสนและก็นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ไม่ค่อยมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับในเรื่องหินในท้องถิ่นว่ามันเกิดขึ้นมายังไงมันมีกี่ประเภทนะคะแต่ละประเภทเนี่ยประกอบด้วยหินอะไรบ้างนะคะนักเรียนเนาะถึงแม้ว่าทุกบ้านเนี่ยจะมีก้อนหินอยู่ใช่ไหมคะนักเรียนมีไหมที่บ้านของนักเรียนมีก้อนหินไหมคะมีไหมคะลูก
มีครับ
มีนะคะมีก้อนหินนะคะแต่นักเรียนก็ยังไม่รู้เลยว่าหินที่อยู่ที่บ้านนั้นน่ะเป็นหินประเภทอะไรใช่ไหมคะนักเรียนหินประเภทอะไรนะคะอ่ะโอเคนะคะวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะเรามารู้จักกันก่อนว่าหินเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะมันเป็นของแข็งซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของแข็งมันประกอบขึ้นมาจากแร่นะคะนักเรียนเนาะแร่ชนิดเดียวกันหรือแร่หลายชนิดนะคะนักเรียนมารวมกันประกอบกันเป็นหินมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะนักเรียนถามว่า
มีค่ะ
เราสร้างขึ้นมาได้ไหมได้แต่มันไม่เหมือนธรรมชาตินะคะแล้วก็ใช้เวลาในการสร้างเนี่ยโอ้โหหลายร้อยปีนะคะบางหินบางชนิดเนี่ยก็คือเป็นพันปีเลยนะคะหินเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะเกิดการสึกกร่อนนะคะจากการกระทำของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นกระแสน้ำกระแสลมหรือแม้แต่การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเนี่ยนะคะนักเรียนก็ส่งผลทำให้หินเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นประเภทต่างๆไปนะคะนักธรณีวิทยานะคะนักเรียนจึงแบ่งประเภทของหินออกเป็นสามประเภทนะคะนักเรียนจำไว้นะว่าหินเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามประเภทนะคะนักเรียนเนาะสามประเภทได้แก่หินอัคนีค่ะนะคะอันนี้คือนักเรียนจะต้องจำเลยนะเวลานักเรียนเจอข้อสอบในเรื่องของหินและการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนจะแบบไขว้เขวเนื่องจากว่าอ่ะพอเห็นชื่อหินปุ๊บชื่อเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนเขวไปหมดเลยนักเรียนต้องจำว่าหินเนี่ยมันมีแค่สามประเภทใหญ่ๆนั่นก็คือหินอัคนีหินตะกอนหรือหินชั้นนะคะนักเรียนเนาะหินตะกอนเนี่ยชื่อเล่นคือหินชั้นแล้วก็หินแปรนะคะนักเรียนแล้วก็หินแปรนะคะอ่ะวันนี้เนี่ยนะคะคุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับหินอัคนีก่อนนะคะนักเรียนเพราะว่าข้อมูลเกี่ยวกับหินแต่ละประเภทเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรนะคะนักเรียนอ่ะต่อไปนะคะอันนี้เป็นแผนภาพสรุปเนาะ อันนี้เป็นแผนภาพสรุปว่าหินนะคะนักเรียนมีสามประเภทนะคะคุณครูทำมามีรูปภาพเพื่อให้นักเรียนนะคะจดจำอย่างหินอัคนีเนี่ยเห็นไหมนักเรียน เนาะมีภูเขาไฟแสดงว่าหินอัคนีเกิดมาจากอะไรลูกเกิดมาจากอะไร
ภูเขาไฟครับ
อ่านะคะ
ผมรู้ชื่อหินอันนี้นะครับ
อ่านะคะ
ว่าชื่อหินอะไร
เออนะคะหินอัคนีเกิดมาจากภูเขาไฟใช่ไหมคะนักเรียนภูเขาไฟระเบิดเนาะนักเรียนถามว่าประเทศไทยมีภูเขาไฟไหมประเทศไทยมีภูเขาไฟไหม
ภูเขาไฟ มีครับแต่ว่ามันดับไปแล้วครับ
มีที่ไหนลูกมีที่ไหน
อืม
ไม่มี
นี่ผมก็ไม่รู้นะครับ
เออไม่มีลูกนะคะประเทศไทยไม่มีภูเขาไฟนะคะนักเรียนอย่างที่นักเรียนเห็นเนาะก็จะมีภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมที่นักเรียนรู้จักนะคะอยู่ที่ประเทศอะไรลูกภูเขาไฟฟูจิ ประเทศอะไรคะ ประเทศ
ญี่ปุ่น
เออประเทศ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นด้วยนะก่อนนักเรียนนะคะประเทศญี่ปุ่นนะคะนักเรียนเนาะซึ่งภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมันเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วคำว่าภูเขาไฟที่ดับแล้วหมายถึงภูเขาไฟที่มันจะไม่เกิดการปะทุขึ้นมาอีกนะคะนักเรียนแต่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยังมีภูเขาไฟอีกหลายลูกนะคะนักเรียนที่พร้อมสำหรับการปะทุนะคะนักเรียนเนาะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นหินอัคนีนะคะหินประเภทแรกเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟนะคะประเภทที่สองคือหินตะกอนนะคะหรือหินชั้นอันนี้ก็เกิดจากการทับถมกันของซากพืชและซากสัตว์นะคะนักเรียนรวมไปถึงเศษก้อนหินเศษดินนะคะเศษแร่ต่างๆประกอบกันขึ้นมานะคะแล้วอันที่สามก็คือหินแปรนะคะนักเรียนหินแปรก็คือหินที่แปรสภาพมาจากหินอัคนีและหินตะกอนนั่นเองนะคะนักเรียนเนาะอ่ะก็จะถูกแปรสภาพโดยถูกความร้อนนะคะความเย็นนะคะความกดดันแรงกดดันภายใต้พื้นผิวโลกนะคะนักเรียนก็จะเกิดเป็นหินชนิดใหม่เกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็คือสรุปนะคะว่าหินมีอยู่ทั้งหมดสามประเภทนะคะอ่ะโอเค ก็เรามาดูคลิปวิดีโอนะคะนักเรียนเนาะการเกิดหินอัคนีกันเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้ยินใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้ยินใช่ไหม อ่ะครูลืมครู
ได้ยินครับ
ได้ยินเหรอ ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับ
อ่ะโอเค อ่านะคะอ่ะดูนะคะ
การกำเนิดหินอัคนี
ในใจไม่ฝัน จะเป็นจริงได้ไหม มีเธอมาเคียงข้าง ให้ฉันอบอุ่นใจ
หินอัคนีเกิดจากการเพิ่มตัวของหินหนืดที่ร้อนจัดภายใต้ชั้นแมนเทิลที่อยู่ใต้เปลือกโลก หินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลกเรียกว่าแมกมา เมื่อเปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น การเกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ ทำให้หินหนืดพุ่งออกมาสู่ผิวโลก หรือแทรกอยู่ตามตัวชั้นหินต่างๆ เรียกว่าลาวา ซึ่งแมกมาหรือลาวาจะเย็นตัวภายในเปลือกโลกหรือภายนอกเปลือกโลก จะจับตัวเป็นก้อนแข็งเรียกว่าหินอัคนี หินอัคนีแบ่งออกเป็น หินอัคนีแทรกซ้อน และหินอัคนีพุ
หินอัคนีแทรกซ้อน เกิดจากอุณหภูมิของแมกมาลดลงและตกผลึกอย่างช้า ๆ ใต้เปลือกโลก เนื้อผลึกหยาบ ประกอบด้วยแร่ขนาดใหญ่หลายชนิด สอดประสานเกาะกันแน่น หินมีลักษณะแน่นแข็ง ได้แก่ หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกบโบ เป็นต้น
Wow.
หินอัคนีพุ หรือหินภูเขาไฟ เกิดจากอุณหภูมิลาวาลดลงและตกผลึกอย่างรวดเร็วบนพื้นผิวโลกเนื่องจากการปะทุของภูเขาไฟเป็นผลทำให้ลาวาประกอบด้วยแก๊สเป็นจำนวนมาก เมื่อพ่นหรือปะทุพุ่งขึ้นมาจะทำให้อุณหภูมิของลาวาลดลงและไหลอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นเศษหินชิ้นจากภูเขาที่มีเนื้อฟองอากาศ มีลักษณะเป็นรูพรุนสีจาง เรียกว่าหินพัมมิซ ถ้าเป็นสีเข้มเรียกว่าหินสคอเรีย จากการปะทุของลาวาที่แทรกดันขึ้นมาตามรอยแตกของเปลือกโลกหรือปากปล่องที่มีการปะทุแล้วเกิดของลาวาไปตามพื้น เมื่ออุณหภูมิลดลงของลาวาจะตกผลึกแข็งตัวอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นหินที่มีเนื้อแข็ง
อันนี้คือลาวานะคะ
และมันลึกขนาดเล็กมาก ได้แก่ หินออบซิเดียน หินไดออไรต์ หินแอนดีไซต์ และหินบะซอลต์ ผลึกของแร่จะมีขนาดใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับระยะเวลาการเย็นตัวของแมกมาหรือลาวาว่าช้าหรือเร็ว หินอัคนีเกิดได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง เกิดจากการเย็นตัวของแมกมาอย่างช้าๆ มีผลึกขนาดใหญ่ มีลักษณะเนื้อหยาบ เกิดเป็นดอกดวงหลายสี แบบที่สอง เกิดจากการเย็นตัวของลาวาอย่างรวดเร็ว ผลึกขนาดเล็ก มีลักษณะเนื้อละเอียดไม่เป็นดอกดวง
หินอัคนีแบ่งออกเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนและหินอัคนีพุหรือหินภูเขาไฟ หินอัคนีแทรกซ้อนได้แก่ หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกบโบ หินอัคนีพุหรือหินภูเขาไฟ ได้แก่ หินพัมมิซ หินสคอเรีย หินออบซิเดียน หินไดออไรต์ หินบะซอลต์ หินแอนดีไซต์ การนำไปใช้ประโยชน์
เพื่อนๆทราบกันไหมว่าหินอัคนีนั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้มากมาย อย่างเช่น หินแกรนิตที่ใช้ในงานก่อสร้างตามอาคารบ้านเรือน หินบะซอลต์มักใช้ทำถนนและทางรถไฟ หินสคอเรียใช้ทำหินขัด หินไดออไรต์นั้นมักใช้ผสมคอนกรีตในงานก่อสร้าง
Wow.
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหินที่เรานำมาทำครกตามห้องครัวนั้นน่ะเป็นหินอะไร นั่นก็คือหินไดออไรต์นั่นเอง
อ่านะคะนักเรียนเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะสั้นๆสำหรับการเกิดหินอัคนีนะคะคุณครูก็จะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหินอัคนีเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะมันก็เกิดจากภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมคะนักเรียนอย่างที่เราคุยกันไปนะคะนักเรียนเนาะซึ่ง หินหนืดเนี่ยที่อยู่ภายใต้โลกนะคะเรียนภายใต้เปลือกโลกเนี่ยนะคะอยู่ในชั้นเมนเทิลเนี่ยนะคะนักเรียนถ้าอยู่ข้างในนะคะถ้ายังไม่ปะทุออกมาเนี่ยเราจะเรียกว่าแมกมาอ่ะฟังให้ดีนะเราจะเรียกว่าแมกมาหรือหินหนืดแต่พอมันปะทุออกมาข้างนอกปะทุออกจากปล่องภูเขาไฟออกมาข้างนอกแล้วเราถึงจะเรียกมันว่าลาวานะคะนักเรียนเราถึงจะเรียกมันว่าลาวานะคะดังนั้นเนี่ยลาวากับแมกมาเนี่ยถามว่ามันคืออันเดียวกันไหมคืออันเดียวกันไหมลูก อันเดียวกันหรือไม่อันเดียวกัน อันเดียวกันไหมคะ
อันเดียวกันครับ
อ่าอันเดียวกันแต่เพียงแค่ว่านะคะถ้าอยู่ข้างในยังไม่ปะทุออกมาเราจะเรียกว่าแมกมานะคะเรียนถ้าปะทุออกมาเรียกว่าอะไรคะลูกเรียกว่า
ลาวา
ลาวานะคะลาวาเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เกิดเป็นหินอัคนีขึ้นมาโดยนะคะนักเรียนเราจะจำแนกประเภทของหินอัคนีออกเป็นสองประเภทย่อยนั่นก็คือหินอัคนีแทรกซ้อนและหินอัคนีพุนะคะนักเรียนโดยการจำแนกหินอัคนีเนี่ยเราจะจำแนกจากการเย็นตัวของลาวานะคะถ้าเกิดว่าลาวาเนี่ยมันมีการเย็นตัวของอย่างช้าๆครูขาแล้วมันเย็นตัวช้าเย็นตัวเร็วเนี่ยมันมันเกิดมาจากอะไรมันก็เกิดมาจากสภาพภูมิอากาศของประเทศที่มีภูเขาไฟอ่าคิดออกไหมนักเรียนนะคะถ้าเกิดว่ามันอ่าบางประเทศเนี่ยที่มีอากาศหนาวนักเรียนคะแล้วพอเกิดภูเขาไฟระเบิดครูถามว่านะคะการเย็นตัวของลาวาจะเย็นตัวช้าหรือว่าเย็นตัวเร็ว ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศที่หนาวหนาว
เป็นตัวเร็วครับ
อ่ามันก็เย็นตัวเร็วใช่ไหมนักเรียนนะคะมันก็หายร้อนเร็วเนาะนักเรียนแต่ถ้ามันเป็นประเทศที่นะคะมีอุณหภูมิที่มีความร้อนสูงนะคะนักเรียนเนาะมันก็จะเกิดการเย็นตัวอย่างช้าๆนะคะถ้าหินอัคนีเนี่ยเย็นตัวช้านะคะนักเรียนเราก็จะเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อนเนื้อของก้อนหินเนี่ยจะเป็นเนื้อหยาบนะคะนักเรียนเนาะผลึกแร่จะมีขนาดใหญ่นะคะนักเรียนอย่างเช่นหินแกรนิตนะคะนักเรียนหินแกรโบเป็นต้นนะคะนักเรียนเนาะส่วนหินอัคนีนะคะนักเรียนที่มีการเย็นตัวอย่างรวดเร็ว
เป็นตัว
นะคะลักษณะเนื้อของก้อนหินเนี่ยจะเนื้อละเอียดนะคะแล้วก็มีผลึกแร่ขนาดเล็กอย่างเช่นหินบะซ้อนะคะหินแอนดีไซน์เป็นต้นเนาะนักเรียนนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นรูปภาพของหินที่ชอบออกข้อสอบนะคะนักเรียนที่ชอบออกข้อสอบครูเอามาให้นักเรียนเนาะก็จะมีหินแกรนิตนะนะคะหินแกรนิตเนี่ยเราพบบ่อยนะคะนักเรียนเนาะเราพบบ่อยนะคะอย่างเคาน์เตอร์ครัวบ้านครูเนี่ยนะคะเคาน์เตอร์ห้องครัวนะคะนักเรียนเนาะคุณครูก็จะใช้หินแกรนิตเนี่ยมาปูเป็นเคาน์เตอร์นะคะเรียนห้องครัวนะคะนักเรียนเนาะอ่าแล้วก็ใช้ในการก่อสร้างต่างๆนะคะนักเรียนเนาะแล้วก็อันนี้คือหินพัมมิสค่ะหินอันนี้ชอบออกข้อสอบค่ะลูกหินพัมมิสหินพัมมิสเนี่ยเป็นหินอัคนีพุนะคะนักเรียนหินอัคนีพุที่เกิดการเย็นตัวอย่างรวดเร็วนะคะนักเรียนเนาะทำให้เกิดเป็นรูพุนนะคะก้อนหินจะเกิดเป็นรูพุนนะคะนักเรียนทำให้หินพัมมิสเนี่ยสามารถลอยน้ำได้เพราะว่าโดยปกติเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะก้อนหินหนึ่งก้อนเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นมากใช่ไหมคะนักเรียนพอเราโยนขว้างลงไปนะคะนักเรียนที่แม่น้ำเนี่ยหินมันจะจมหรือหินมันจะลอย หินทั่วไปนะคะ
มันจะจมครับ
เออหินมันจะจมนะคะหินมันจะจมเนาะนักเรียนแต่หินพัมมิสเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะมันมีรูพุนค่ะน้ำก็จะเข้าไปในนี้ได้นะคะนักเรียนทำให้เวลาเราโยนหินพัมมิสไปนะคะนักเรียนหินพัมมิสจะลอยน้ำดังนั้นนักเรียนจำไว้นะคะว่าหินชนิดใดสามารถลอยน้ำได้ก็ต้องเป็นหินอัคนีนะคะเรียนที่ชื่อว่าหินพัมมิสนะคะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นหินออฟซิเดียนนะคะนักเรียน อันนี้คือเห็นเอ่อมีลักษณะคล้ายกับลาวามากที่สุดอ่านักเรียนเห็นรูปลาวาไหลใช่ไหมคะเมื่อกี้นะคะลักษณะคล้ายๆกับเฉาก๊วยเลยนะคะนักเรียนเนาะเหมือนเฉาก๊วยนะคะเป็นสีดำขลิบเลยแบบนี้นะคะนักเรียนเนาะอันนี้ก็นะคะเป็นหินอัคนีเหมือนกันนะคะหินออฟซิเดียนนะคะอันนี้เป็นหินบะซ้อค่ะนักเรียนหินบะซ้อนะคะก็จะมีรูพุนเช่นกันนะคะนักเรียนก็จะมีรูพุนเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นหินแอนดีไซน์นะคะนักเรียนหินแอนดีไซน์นะคะนักเรียนก็เป็นหินที่มีความหยาบนะคะนักเรียนเนาะมีความหยาบนะคะนักเรียนเนื้อละเอียดนะคะหยาบนะคะนักเรียนเนาะโอเคอันนี้ก็คือเป็นหินที่คุณครูนะคะเอามาให้นักเรียนเพราะว่าที่ครูเอามาให้เนี่ยเป็นหินที่ออกข้อสอบบ่อยนะคะนักเรียนวิธีการจำง่ายๆนักเรียนค่ะหินอัคนีเนี่ยนะคะชื่อมันนักเรียนสังเกตแกรนิตพัมมิสออฟซิเดียนบะซอแอนดีไซน์ชื่อมันจะเป็นชื่อแบบภาษาอังกฤษนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะภูเขาไฟบ้านเราไม่มีค่ะนะคะนักเรียนบ้านเราไม่มีมีที่ต่างชาติชื่อมันจึงเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมคะนักเรียนชื่อมันจึงเป็นภาษาอังกฤษเนาะอันนี้คือหลักการจำของครูนะคะนักเรียนครูจะจำว่าหินอัคนีเนี่ยนะคะนักเรียนเกิดในประเทศไทยไม่ได้เพราะว่าเกิดจากภูเขาไฟระเบิดนะคะนักเรียนเนาะก็จะชื่อมันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะนักเรียนอ่าเรามาดูเนื้อของหินนิดนึงอันนี้คือหินแกรนิตนะคะนักเรียนหินแกรนิตเนาะอันนี้ก็ นะคะซูมให้ดูนะคะหินแกรนิตนี้นะคะนักเรียนจะประกอบไปด้วยนะคะนักเรียนจะประกอบไปด้วยแร่สามชนิดนะคะแร่สามชนิดเนาะอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะประกอบไปด้วยแร่สามชนิดนะคะนักเรียนก็ได้แก่แร่ควอตซ์นะคะนักเรียนแร่ควอตซ์นะคะนักเรียนเนาะแร่ควอตซ์เนี่ยนะคะนักเรียนลักษณะก็จะเป็นสีเอ่อขาวๆใสๆคล้ายแก้วนะคะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะเรียนแล้วก็แร่เฟลสปานะคะนักเรียนแร่เฟลสปานะคะนักเรียนเนาะแล้วก็แร่ไมก้านะคะนักเรียนแร่สามตัวนี้จะเป็นองค์ประกอบของหินอัคนีนะคะจะเป็นองค์ประกอบของหินอัคนีแร่ควอตซ์แร่เฟลสปาและแร่ไมก้านะคะนักเรียนสามตัวนี้เนาะจะเป็นองค์ประกอบของหินอัคนีนะคะอ่ะวันนี้เนี่ยคุณครูก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับหินอัคนีไปแล้วนะคะนักเรียนเนาะอ่าเดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเนี่ยนะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องของหินตะกอนหรือหินชั้นแล้วก็หินแปรเนื่องจากว่าข้อมูลมันเยอะนะคะคุณครูไม่สามารถที่จะนะคะบีบให้มันอยู่ในชั่วโมงเดียวได้เพราะว่าครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาให้มากที่สุดนะคะนักเรียนเนาะอยากให้นำความรู้เนี่ยไปใช้ในการสอบให้มากที่สุดนะคะจึงแบ่งเนื้อหาเป็นหลายชั่วโมงนิดนึงนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะจบการเรียนการสอนในวันนี้นะคะครูต้องทบทวนความรู้ให้เรียนก่อนว่าหินมีกี่ชนิดลูกหิน มีกี่ประเภท ก้อนหินมีกี่ประเภท หินมีกี่ประเภทคะ หินมีกี่ประเภท หินมี
สาม
สอง
กี่ประเภท
ประเภท
ประเภทเหรอครับ
อ่ามีหินอะไรบ้างลูกมีหินอะไรบ้าง มีหินอะไรบ้างเอ่ย
หินอัคนี
อ่าหินอัคนีหินอะไรอีกหินอะไรอีก หินอะไรอีก หินอัคนีหินอะไรอีกคะ
มีหินแปรค่ะอีกอีกอันหนึ่ง
อ่าหินแปะหินตะกอนหรือหินชั้นแล้วก็หินอะไรอีกคะ แล้วก็หินอะไรอีกคะ หินอะไรอีกลูก หินอะไรอีกหินแปรใช่ไหมเห็นไหมยังไม่ทันได้ไปไหนเลยนักเรียนลืมแล้วเห็นไหมนะคะเนี่ยค่ะนี่คือประเภทของหินมีหินอัคนีหินตะกอนและหินอัคนีและหินแปรเนาะนักเรียนหินอัคนีเกิดจากอะไรหินอัคนีเกิดจากอะไร หินอัคนีเกิดจากอะไรคะ เกิดจากอะไร
การกำเนิดจากภูเขาไฟครับ
อ่าภูเขาไฟทำให้หินอัคนีแบ่งเป็นกี่ประเภทย่อยแบ่งเป็นกี่ประเภทย่อย กี่ประเภทย่อย กี่ประเภทย่อยเอ่ย กี่ประเภทย่อยคะ
สองประเภทย่อยครับ
หินอัคนี อ่านะคะนักเรียนเป็นสองประเภทย่อยคือหินอัคนี แทรกซ้อนและหินอัคนีพุนะคะนักเรียนเนาะซึ่งเกิดจากการเย็นตัวของลาวานะคะเรียนว่าจะเย็นตัวเร็วหรือว่าจะเย็นตัวช้านั่นเองนะคะนักเรียนเนาะอ่ะวันนี้นะคะอ่ะคำขอพรของปุ๊กเป็นจริงเนาะนะคะวันนี้ยังไม่มีงานนะคะนักเรียนเนาะยังไม่มีงานนะคะเนื่องจากว่าวันนี้ครูให้ความรู้ก่อนนะคะเป็นการเปิดหน่วยการเรียนรู้นะคะนักเรียนแต่นะคะถึงแม้จะไม่มีงานเนี่ยนักเรียนก็ต้องสนใจในการเรียนนะคะเพราะว่าครูก็เต็มที่ในการทำสื่อการสอนพยายามหาสื่อการสอนหารูปภาพมาให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนเนาะก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าการที่เราเรียนในห้องเรียนเลยนะคะนักเรียนเนาะอาจจะได้ความรู้มากกว่าด้วยซ้ำนะคะนักเรียนเนาะครูต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้าเรียนนะคะนักเรียนในวันนี้นะคะถือว่าดีมากเลยนะคะนักเรียนเนาะและหนูก็ตอนเย็นนะคะหนูก็ไปสนุกกันเนาะไปลอยกระทงกันนะคะนักเรียนโอเคนะคะอ่ะดูนิดหน่อยว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อ อ่ะคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อมีเยอะเลยนะคะดังนั้นเนี่ยดำเนินการเช็คชื่อให้เรียบร้อยนะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะใครมีคำถามหรือใครมีข้อสงสัยไหมคะ มีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะถ้าไม่มีนะคะคุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบายครับ